สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมโบสถ์กลางน้ำ เจดีย์กลางน้ำของหลวงพ่ออุตตมะค่ะ วัดจมน้ำ วัดวังวิเวการามค่ะเพื่อนๆ ดูท้องฟ้าสิคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือโบสถ์กลางน้ำนะคะ วัดวังวิเวการามค่ะ ของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ อยู่กาญจนบุรีค่ะ ชมภาพบรรยากาศนะคะ ดูตามภาพเลยนะคะ บรรยายไม่ถูกค่ะ แดดก็ร้อนร้อนค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ แต่อยู่กับน้ำ น้ำก็เย็นค่ะ ทำงานส่งค่ะ ทำงานส่งเจ้านาย ส่งงานให้สม่ำเสมอ วันนี้หาคอนเทนต์ไม่ได้ หาคอนเทนต์ไม่มี ก็ได้คอนเทนต์ชมวิวชมธรรมชาตินี่แหละค่ะ นั่งเรือชมวัดกลางน้ำค่ะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ ท้องฟ้าภูเขาไกลๆนู่นค่ะ นู่นเห็นวัดไกลๆไหมคะ เจดีย์ค่ะ สวยงามนะคะ ดูสายน้ำ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ภาพบรรยายนะคะ ดูตามภาพเลยนะคะ บรรยายไม่ค่อยถูก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ